เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า เอาอย่างอาจารย์ มีพระอาจารย์คนหนึ่ง ได้เปิดสำนักสอนศิลปะวิทยาต่างๆ ชื่อเสียงของเขานั้นเป็นที่เลื่องลือทำให้มีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาที่สำนัก เพื่อขอร่ำเรียนเคล็ดลับวิชาเป็นจำนวนมาก ซึ่งเขาก็รับไว้หมด ไม่ว่าใครจะมาเป็นลูกศิษย์ เพราะโดยส่วนตัวแล้ว เขาภูมิใจมากๆ ที่สำนักของตนมีลูกศิษย์มากกว่าสำนักอื่นๆ วันหนึ่ง ลูกศิษย์รุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน ก็ได้ถามอาจารย์ท่านนี้ว่า พระอาจารย์ครับ การเป็นคนดีเขาทำอย่างไรกัน พระอาจารย์หัวเราะเบาๆในคำถามที่ได้รับ ก่อนจะตอบว่า ถ้าพวกเธอเป็นคนดี ก็ให้เอาอย่างอาจารย์ พวกเธอเห็นอาจารย์ทำอย่างไร ก็จงทำตามอย่างนั้น และพวกเธอก็จะเป็นคนดีของสังคมได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับอาจารย์ พวกลูกศิษย์ทั้งหลายต่างตอบรับ และทำหน้าภาคภูมิใจในอาจารย์ของตน เมื่อพวกเธอเข้าใจกันดีแล้ว เอาละ เรามาฝึกนั่งสมาธิ เพื่อฝึกจิตใจกันก่อนจะดีกว่า ก่อนอื่นนะ นั่งตัวตรง สงบนิ่ง แล้วหลับตาลงเสียเหล่าลูกศิษย์ทำตามที่อาจารย์ของพวกเขาบอก แต่เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด พวกเขาจึงแอบหยีตาเพื่อแอบมองอาจารย์ไปด้วย เพื่อจะได้ทำตามทุกอย่างเหมือนที่พระอาจารย์บอกเอาไว้ว่า ให้เอาอย่างอาจารย์ เวลาผ่านไปไม่นาน แมลงวันตัวหนึ่งก็บินมาเกาะที่ปลายจมูกของพระอาจารย์พระอาจารย์รู้สึกรำคาญจึงลืมตาขึ้น และเอามือปัดแมลงวันให้พ้นปลายจมูกของตน เมื่อเหล่าลูกศิษย์เห็นดังนั้นก็ทำตาม พวกเขายกมือของตนปัดที่ปลายจมูก เมื่อพระอาจารย์เห็นเข้าก็ดุว่า ขยับตัวทำไมนะก็ฉันบอกให้อยู่นิ่งๆไง เหล่าลูกศิษย์ก็ส่งเสียงดุออกไปเช่นกันว่า ขยับตัวทำไมนะก็ฉันบอกให้อยู่นิ่งๆไง พระอาจารย์โกรธมาก จึงลุกขึ้นไปตบหน้าลูกศิษย์คนหนึ่ง พร้อมตวาดออกไปว่า นี่นะคือตัวอย่างของคนที่กล้าบังอาจกับฉัน เหล่าลูกศิษย์เห็นดังนั้นก็พากันลุกขึ้น เดินรุมเข้าไปตบหน้าพระอาจารย์ของพวกเขา พร้อมกับตวาดว่า นี่แน่คือตัวอย่างของคนที่กล้าบังอาจกับฉัน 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 พระอาจารย์ซึ่งถูกรุมตบหน้าก็หาทางมุดวงล้อมแล้วหนีออกไป เมื่อเหล่าลูกศิษย์เห็นดังนั้นก็รีบวิ่งทำตามอาจารย์ เมื่อพระอาจารย์เห็นว่าตนกำลังถูกไล่ตาม เขาก็ตัดสินใจกระโดดลงสระน้ำที่อยู่ไกลๆ เพื่อหวังให้เหล่าลูกศิษย์เลิกตาม แต่ทว่าเหล่าลูกศิษย์นั้นก็กระโดดลงน้ำตามมาด้วยเช่นกัน เพราะคิดว่านี่คือวิธีการที่จะเป็นคนดีได้ สุดท้ายแล้วทุกคนก็ตัวเปียกกันหมด เป็นไข้จับสั่น ไม่สบายตามกันไปทั้งหมด ทุกวันนี้มีตัวอย่างที่ดีและไม่ดีอยู่ตามที่ต่างๆ ให้เราเลือกทำตามมากมาย การเป็นคนดีไม่ใช่การที่เราต้องทำตามที่คนอื่นร้องขอ ทำตามที่คนอื่นบอกเรา หรือทำตามแบบอย่างไร โดยที่ไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรอง เพราะฉะนั้นก่อนจะทำตามแบบของใคร หยุดคิดเสียก่อนว่า หากทำลงไปแล้ว สิ่งนั้นจะส่งผลดีต่อตัวเราหรือไม่ หากมันส่งผลดีต่อตัวเรา ก็ให้เราคิดต่อไปอีกว่า สิ่งนั้นมันจะดีต่อผู้อื่นอย่างไร ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีกำลังใจ มีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ